คุณผู้ชมครับหลังจากที่ค่ายมือถือยักษ์ใหญ่อย่าง Apple นี้ครับได้มีการออกโฆษณาตัวใหม่ The Underdog ได้ประมาณสัก 1 สัปดาห์เศษๆก็เริ่มมีกลิ่นดราม่าคละคลุ้งไปทั่วเลยนะครับเมื่อพวกเขาหันมาปักหมุด location สำหรับการถ่ายทำโฆษณาชิ้นนี้ที่ประเทศไทยครับรวมสินค้าล้ำสมัยหลายชิ้นของ Apple แต่สาวกของชาวไทยกลับมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนักนะครับว่าผลงานชิ้นนี้ของ Apple พยายามสื่อทำให้ภาพลักษณ์ของประเทศไทยมันดูล้าสมัยมันดูเสียไปหมดด้านศาสตราจารย์ศรีปานครับสสสงขลาพรรครวมไทยสร้างชาติในฐานะโฆษกคณะกรรมาธิการการท่องเที่ยวสภาผู้แทนราษฎรแถลงการภายหลังการประชุมคณะกรรมาธิการว่ากรรมาธิการมีความกังวลหลังจากที่บริษัท Apple ได้เผยแพร่โฆษณาวิดีโอชิ้นใหม่โดยใช้ประเทศไทยเป็นสถานที่ในการถ่ายทำซึ่งโฆษณาชิ้นดังกล่าวมีการพูดถึงในโลกโซเชียลอย่างกว้างขวางว่าเป็นโฆษณาที่ทำให้ประเทศไทยดูล้าหลังด้อยค่าเรื่องความปลอดภัยรวมถึงระบบขนส่งสาธารณะที่ล้าหลังซึ่งประชาชนเป็นจำนวนมากไม่พอใจประกอบกับนโยบายหลักของรัฐบาลคือการสนับสนุนซอฟต์พาวเวอร์แต่โฆษณาดังกล่าวส่งผลกระทบอย่างยิ่งต่อภาพลักษณ์ของประเทศไทยโดยเฉพาะในเรื่องของการท่องเที่ยวที่ผ่านมาเราเคยมีบทเรียนจากภาพยนตร์ที่นำเสนอว่าในประเทศไทยมีการลักพาตัวจนทำให้ชาวจีนหลีกเลี่ยงการเดินทางมาท่องเที่ยวในประเทศไทยระยะหนึ่งทั้งนี้คณะกรรมาธิการการท่องเที่ยวมีความเห็นตรงกันว่าหน่วยงานหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนิ่งเฉยกับกรณีดังกล่าวจึงทำให้มีการตัดสินใจว่าจะมีการเชิญองค์กรและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเช่นปลัดกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาผู้ว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์และกรรมการผู้จัดการบริษัท Apple ประเทศไทยจำกัดเข้ามาชี้แจงกับทางคณะกรรมาธิการในสัปดาห์หน้าอย่างไรก็ตามในฐานะที่เป็นหนึ่งในคนที่ติดตามแบรนด์ดังกล่าวมาเป็นระยะเวลานานขอแสดงความคิดเห็นไปยัง Apple ว่าประชาชนคนไทยไม่พึงพอใจอย่างยิ่งกับโฆษณาดังกล่าวหากไม่มีการแก้ไขจะต้องมีการเลิกใช้สินค้าต่อไปและตนขอรณรงค์ให้เลิกใช้ Apple แล้วให้คนไทยไปใช้ยี่ห้ออื่นจนล่าสุดครับ Apple ได้ลบคลิปโฆษณาดังกล่าวออกไปแล้วและได้ออกแถลงการระบุนะครับว่าสืบเนื่องจากซีรีส์โฆษณา The Underdog ซึ่งถือเป็นผลงานชิ้นที่ 5 ในซีรีส์นี้ทางเรามีการทำงานใกล้ชิดร่วมกับบริษัทในประเทศไทยเพื่อดำเนินการสร้างและผลิตชิ้นงานโฆษณาซึ่งได้ทำการถ่ายทำในประเทศไทยทั้งนี้เรามุ่งหวังและมีความตั้งใจที่จะถ่ายทอดวัฒนธรรมและมุมมองความคิดในแง่ดีของประเทศไทยและเราขออภัยที่โฆษณาชิ้นนี้ไม่ได้นำเสนอวิถีชีวิตของประเทศไทยที่เป็นอยู่ในปัจจุบันได้อย่างครบถ้วนและเหมาะสมณตอนนี้ทางเรา ได้ดำเนินการยุติการเผยแพร่โฆษณาดังกล่าวไปแล้ว ขณะที่นายเศรษฐาทวีสินนะครับนายกรัฐมนตรีของไทยนี่แหละครับออกมาให้สัมภาษณ์กับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้น โดยนายเศรษฐาบอกว่าได้รับชมไปนิดหน่อยเอง โดยโฆษณาดังกล่าวเผยแพร่ออกมาตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้ว ผู้สื่อข่าวนะครับก็ถามว่ามีความกังวลเรื่องของภาพลักษณ์ของประเทศไทยหรือไม่ เพราะโฆษณาดังกล่าวเนี่ยออกมาในขณะที่ประเทศไทยกำลังผลักดันเรื่องของการท่องเที่ยว นายเศรษฐาก็กล่าวว่าเหรียญมี2ด้าน เพราะก่อนหน้านี้ทีมงานของตนได้บินไปที่ประเทศอินโดนีเซีย และก็จำได้ว่ามีการตั้งสถาบันขึ้นมาที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เพื่อที่จะเฟ้นหาบุคลากรด้านเทคโนโลยี หรือเขียนแอปพลิเคชัน เปรียบเสมือน Academy อย่างหนึ่ง จึงขอมองในแง่บวกดีกว่า บริษัท Apple ก็มีความตั้งใจที่จะมาทำธุรกิจในประเทศไทย มาสร้างความหวังและแรงบันดาลใจให้กับเยาวชนไทย ก่อนหน้านี้ประเทศไทยมีนักพัฒนาโปรแกรมแอปพลิเคชันกว่า 300,000 คน สูงเป็นอันดับ 2 ของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หากเปรียบเทียบกับจำนวนประชากรทั้งหมดที่มี ถือว่าเป็นจำนวนมาก และสะท้อนถึงคุณภาพของบุคลากรที่มีอนาคต จึงถือว่าประเทศไทยก็สามารถที่จะเป็นศูนย์กลางของเทคโนโลยีในสมัยใหม่ได้อย่างเต็มที่ และเมื่อถามนะครับว่านายกมีความกังวลหรือไม่ว่าบริษัท Apple จะไม่มาลงทุนในประเทศไทย เนื่องจากคนไทยมีกระแสต่อต้าน และคนไทยก็จะหันไปใช้ระบบ Android มากขึ้น นายกกล่าวว่าไม่กังวลครับ